อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการเรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยก ประวัติและปฏิปทา หลวงพ่อปาน โสนันโท วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อสุน วัดบางปลาหมอ พระเกจิแห่งพระนครศรีอยุธยา และหลวงพ่อเนียม วัดน้อย จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านมีชื่อเดิมว่า ปาน สุทธาวงศ์ เกิดวันที่ 16 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2418 ที่ตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวมีอาชีพทำนา เหตุที่ท่านได้ชื่อว่าปาน เพราะมีตำหนิคือ ปานแดงที่นิ้วก้อยมือซ้าย ลักษณะเหมือนสวมปลอกนิ้ว ตั้งแต่โคนถึงปลายนิ้วมาแต่กำเนิด เมื่อยังเล็กเริ่มศึกษาอักษรจากพระวัดบางนมโค จนเมื่ออายุ 21 ปี ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดบางนมโค เมื่อวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2438 โดยมีหลวงพ่อสุน วัดบางปลาหมอ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์จ้อย วัดบ้านแพน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์อุ่ม วัดสุทธาโภชน์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านตั้งใจศึกษาข้อวัตรปฏิบัติด้วยความขยันหมั่นเพียร และท่องพระปาติโมกข์จนจบด้วยความคล่องแคล่ว ศึกษาวิทยาคมจากหลวงพ่อสุนเป็นเวลา 2 ปี แล้วท่านไปขอเรียนบาลีไวยากรณ์ที่วัดเจ้าเจ็ดใน กับท่านพระอาจารย์จีน ก่อนจะเข้ามาศึกษาต่อที่กรุงเทพ พอท่านเข้ามาศึกษาต่อที่กรุงเทพ ท่านพักอยู่กับพระอาจารย์เจิน วัดสระเกศ ร่ำเรียนทั้งทางคันถธุระและวิปัสสนาธุระ รวมทั้งความรู้ทางการแพทย์โบราณ จากนั้นท่านกลับมาจำพรรษาที่วัดบางนมโค ในปีพุทธศักราช 2442 หลวงพ่อคล้าย เจ้าอาวาสวัดบางนมโคในขณะนั้น มอบหน้าที่ให้ท่านเป็นครูสอนหนังสือ โดยริเริ่มจัดตั้งโรงเรียนสอนพระภิกษุและสามเณรและเด็กวัด ตลอดจนลูกชาวบ้าน และรับหน้าที่ปกครองดูแลทั้งหมด ท่านใฝ่ใจศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน พร้อมทั้งยังไปขอศึกษาด้านกรรมฐานเพิ่มเติมจากหลวงพ่อเนียม วัดน้อย พระเกจิชื่อดังเมืองสุพรรณบุรี นอกจากนี้ท่านยังเป็นพระนักเทศน์ฝีปากเอก ที่ผู้ฟังจะเกิดศรัทธาเลื่อมใส ด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะ การเทศน์ของท่านจะมีเหตุผล มีตัวอย่างยกมาเทียบเคียง ให้เห็นผลดีผลเสีย ให้เห็นถึงบาปถึงบุญคุณโทษ และชี้ทางสว่างได้อย่างเข้าใจง่าย กิจนิมนต์ท่านแทบไม่ว่างเว้น และทุกครั้งที่ได้อดิเรกลาภ เป็นสิ่งของหรือปัจจัย จะนำมาถวายพระลูกวัดโดยท่านไม่เก็บไว้ นอกจากมีความมานะ พูดจริงทำจริง อดทนต่อความยากลำบาก และมีจิตใจเข้มแข็ง กล้าหาญเด็ดขาด ทั้งเปี่ยมด้วยเมตตากรุณา ท่านยังชอบแสวงหาความรู้อยู่เสมอ เป็นนักก่อสร้าง นักพัฒนา เป็นหมอโบราณ ท่านอายุ 61 ปี เริ่มอาพาธและแจ้งให้บรรดาศิษย์ทราบว่าอีก 3 ปี ท่านจะมรณภาพในวันแรม 14 ค่ำ เดือน 8 เวลา 6 โมงเย็น กระทั่งครบปีที่ 3 ย่างเข้าเดือนที่ 8 ท่านเกิดอุบัติเหตุหกล้ม แล้วเริ่มอาพาธ ครั้นพอ 6 โมงเย็น วันแรม 14 ค่ำ เดือน 8 ถึงกาลมรณภาพโดยสงบ ด้วยอายุวัย 64 ปี ท่านมรณภาพวันที่ 26 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2481 สิริอายุรวม 64 ปี พรรษาที่ 43 เสียงกำชับเตือนใจที่ให้แก่ศิษย์เป็นครั้งสุดท้าย ท่านขอสองอย่างคือ อย่าดื่มสุรา และอย่าลักขโมย ประพฤติเป็นโจร คำสุดท้ายของหลวงพ่อปาน ท่านบอกว่า ลูกทุกคนเมื่อพ่อตายไปแล้ว จงอย่าทิ้งกรรมฐานที่พ่อให้ไว้ เป็นกรรมฐานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าถือว่าเป็นของพ่อ ต้องถือว่าเป็นของพระพุทธเจ้า ฆราวาสทุกคน อย่าทิ้งคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านะ คาถาเงินล้าน แล้วจะเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าใครไม่ปฏิบัติจะเอาตัวรอดไม่ได้ แล้วจะมาโทษพ่อไม่ได้ เพราะสมบัติส่วนใหญ่พ่อให้ไว้หมดแล้ว คือ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติ นิพพานสมบัติ พ่อให้หมดแล้ว ลูกทุกคนจงพยายามรักษาไว้ให้ดี แม้ท่านจะมรณภาพไปแล้วเกือบ 80 ปี แต่นามยังเป็นที่กล่าวขวัญ โดยเฉพาะชาวเมืองกรุงเก่า ต่างรักและหวงแหนในมงคลวัตถุ และแทบทุกครัวเรือนต้องมีภาพถ่ายไว้บูชา หลวงพ่อปาน โสนันโทเถระ พระอริยสงฆ์แห่งเมืองกรุงเก่า ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการ ธีรวัฒน์ ภาววิจารณ์ ขอบคุณครับ